ไพรวัลย์รับฟังคำสอนพระมหานภันต์ให้สติดราม่าหนักเหนื่อยโลกฆราวาสซับซ้อน หลังเกิดเหตุดราม่ารุมเร้ามากมายถึงขั้นยอด follower ลดฮวบ มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงต่างๆนานา วันที่ 30 มกราคมทิดไพรวัลย์นิมนต์พระมหานภันต์1ใน4พศมาเทศสอน โดยขณะก่อนเริ่มต้นเทศสอนไพรวัลย์บอกว่าอาการผมกำลังสู่ขิตให้พระอาจารย์มาเทศสั่งสอนให้แง่คิดผมสัญญาจะไม่ลุกจากเก้าอี้ไปไหนโดยยังพูดแซวตัวเองว่าตอนนี้เป็นคนบาปอยู่ใกล้ผ้าเหลืองก็จะร้อนหน่อยเผยความรู้สึกดีที่อยู่ใกล้พระอาจารย์เมื่อเสียอะไรบางอย่างรู้สึกดีที่ได้อะไรบางอย่างกลับมาและบางอย่างที่ได้มาคุ้มค่ากับบางอย่างที่ได้เสียผมเสียยอด follow เสียยอดคนติดตามเสียคนเคยชื่นชมรักใครแต่ผมได้กำลังใจจากคนที่ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาดีกับผมจริงหรือเปล่าเป็นมิตรกับผมมากน้อยแค่ไหนเวลาที่ผมโดนกระหน่ำโดนยำคนส่วนใหญ่พร้อมจะยำไปด้วยผมรู้สึกอย่างนั้นเพราะผมโดนเองคนที่ผมไม่คิดว่าเขาจะยำผมก็ยำไม่โทษว่าสิ่งที่เขาทำคือการผิดเขาอาจจะอยากหาโอกาสจะยำมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสเป็นบทเรียนของผมแต่เวลาที่ดิ่งยังมีคนคอยหนุนเราไว้ชอบคำว่าหนุนใจมากในวันที่ใจเราใกล้จะแตกสลายยังมีคนประมาณ 5% ที่เอามือมากุมหัวใจผมเอาไว้มาอุ้มหัวใจผมไว้พระมหานภันต์กล่าวว่าคนรักน้องมีเยอะย่อมมีคนไม่ชอบขอเป็นอีกหนึ่งคนที่หนุนใจด้วยน่าจะมีมากกว่า 5% ไพรวัลย์ยังได้ขอให้พระมหานภันต์เคาะหัวเรียกสติซึ่งพระมหานภันต์ได้นำหนังสือธรรมะเคาะหัวไพรวัลย์ให้ธรรมะให้ใคร่ครวญก่อนจึงทำจึงพูดโดยพระมหานภันต์มีคำสอนดีๆมากมายอาทิไม่เอาใจไปรับมีดโกนใครไม่เอามีดโกนไปกรีดใครด้วยโดยหลังจากฟังคำสอนไพรวัลย์ก็มีท่าทีสงบลงและเห็นด้วยกับคำสอนของพระมหานภันต์บางทีมุมมองตนเองเราเป็นมนุษย์ที่พยายามปกป้องตัวเองไม่ใช่ให้ใครมารังแกแต่วิธีปกป้องไม่ละเอียดพอกลายเป็นทำร้ายตัวเองซ้ำไปอีกพร้อมยังเผยเคยถูกบูลลี่หนักวัยเด็กกระทั่งลืมว่าตัวเองชื่อเอกเพราะโดนเรียกเณรมืดเณรดำรู้สึกถ้าไม่ปกป้องตนเองโดนปารองเท้าใส่เขียนเล่าในหนังสือไม่ใช่ปกป้องไม่ได้แต่วิธีคิดว่ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้กลายเป็นพลังมืดเจ้าตัวยอมรับว่าเหนื่อยโลกฆราวาสซับซ้อนยุ่งยากก่อนกล่าวทิ้งท้ายขอบคุณพระอาจารย์ที่มาสอนเป็นประโยชน์กับทุกคนจะเก็บไลฟ์นี้ไว้วันไหน fail เศร้าขาดสติจะเปิดไลฟ์นี้ฟังไม่อยากแก้ตัวหรือยังมั่นอยู่ขอบคุณคนที่ยังเลือกติดตามผมอยู่พระมหานภันต์กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าบัณฑิตต่างกับคนพาลบัณฑิตนักปราชญ์ได้รับการตักเตือนจะปรับปรุงแต่คนพาลจะเพ่งโทษอย่างเดียวขอให้น้องใช้กำลังเพ่งพินิจพิจารณาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมพระมหานภันต์ยังได้คอมเมนต์ใต้ไลฟ์ดังกล่าวฝากไว้ด้วยว่าเห็นต่างคุยกันได้แต่อย่าเหยียบย่ำให้จมดินจนไปต่อไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ